นิทานอีสปเรื่อง นกฮูกกับช้าง กาลครั้งหนึ่ง ในป่าที่หนาทึบแห่งหนึ่ง ได้มีนกฮูกและช้างซึ่งเป็นเพื่อนสนิทกัน ทั้งสองได้แบ่งปันความทุกข์สุขให้แก่กันและกัน จะช่วยเหลือซึ่งกันและกัน วันหนึ่ง ช้างออกไปหาอาหารในป่าลึก และได้ตกลงไปวงล้อมของเหล่าปีศาจร้าย ราชาแห่งปีศาจเพิ่งฝันไปว่าได้เสวยช้างเข้าไปหนึ่งเชือก ด้วยเหตุนี้เอง บรรดาปีศาจร้ายทั้งหลายจึงพออกพอใจที่ได้พบเห็นช้างจริงๆ และยืนยันความฝันของพระราชาของพวกตน ควรจะต้องทำให้เป็นจริงให้ได้ ครั้นแล้ว พวกปีศาจร้ายจึงได้จับช้างนั้นไว้ และเตรียมพร้อมที่จะฆ่า ในที่สุดช้างได้พูดขึ้นว่า ขอให้ข้าได้พบกับเพื่อนรักเก่าแก่ของข้าเป็นครั้งสุดท้ายด้วยเถิด พวกปีศาจยอมตกลง ถ้าช้างสัญญาว่าจะกลับมาให้ราชาของเหล่าปีศาจกิน และช้างก็ยอมตกลง ช้างจึงออกเดินทางไปพบนกฮูกเพื่อนเก่าของตน ระหว่างทางช้างพบหมาป่าจิ้งจอก ได้รับคำแนะนำว่ายอมเป็นอาหารของราชาปีศาจเสียเถอะ สัตว์อื่นๆจะได้ไม่ต้องเดือดร้อน ช้างได้ยินดังนั้นก็รู้สึกเป็นทุกข์ใจยิ่งนัก รีบเดินทางไปหาเพื่อนรักผู้ฉลาดที่สุดของป่า นั่นก็คือนกฮูก เมื่อนกฮูกรู้เรื่องทั้งหมดจึงได้พูดขึ้นว่า ขอให้ข้าได้ไปเป็นเพื่อน แล้วจะคิดหาทางช่วยเจ้าเอง
นกฮูกและช้างจึงเริ่มเดินทางไปด้วยกัน
การมีเพื่อนร่วมทางไปด้วย ได้ช่วยทำให้ช้างรู้สึกดีขึ้นมาก เมื่อทั้งสองเข้าสู่ถิ่นที่อยู่ของปีศาจ นกฮูกแสร้งทำเป็นว่าเขาเพิ่งตื่นจากหลับ ทำเป็นกระพือปีก บิดขี้เกียจ แล้วมองดูรอบๆด้วยดวงตาที่เปิดกว้าง แล้วหยุดอยู่ที่กลุ่มปีศาจร้ายที่ชุมนุมกันอยู่ จากนั้นนกฮูกได้เอ่ยขึ้นว่า ฉันได้ฝันแปลกๆมากจริงๆ ฉันฝันว่าได้แต่งงานกับราชินีของปีศาจ ดังนั้นฉันคงจะได้แต่งงานกับนางจริงๆ ไหน ราชินีแห่งปีศาจอยู่ที่ไหน พวกปีศาจคัดค้านเสียงดังลั่น และพูดขึ้นว่า แกไม่สามารถจะแต่งงานกับราชินีของเราได้เพียงเพราะความฝันอย่างโง่ๆว่าแกจะได้แต่งงานกับพระนาง นกฮูกจึงรีบตอบอย่างรวดเร็วทันทีทันใดว่า ถ้าฉันไม่สามารถทำให้ความฝันของฉันเป็นจริงขึ้นมาได้ ก็แล้วราชาของพวกแกจะสามารถยืนกรานที่จะกินช้างได้อย่างไร เพราะราชาของพวกแกก็เพียงแค่ฝันว่าได้กินช้างเท่านั้นเอง ถ้าราชาของพวกแกยังยืนยันว่าจะกินเพื่อนของฉันให้ได้ ฉันก็จำเป็นต้องยืนยันที่จะแต่งงานกับราชินีของพวกแกให้ได้เช่นกัน ปีศาจร้ายรู้สึกงงงันจนกระทั่งไม่รู้ว่าจะพูดอย่างไรดี ดังนั้นพวกปีศาจร้ายจึงได้ปล่อยนกฮูกและช้างกลับไปบ้านของพวกตนได้ และนี่คือวิธีที่นกฮูกได้ช่วยชีวิตช้างเพื่อนเกลอของเขาไว้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการคบบัณฑิตผู้มีปัญญาเป็นเพื่อนย่อมช่วยให้พ้นภัยได้
ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ